สูตรนี้นอกจากกำจัดมดได้แล้ว ยังกำจัดปลวกได้ทุกชนิด ปลวกตายเรียบ ง่ายไหมครับ เราเห็นมดภายในบ้านของเรา ใช้น้ำยาตัวนี้ลองฉีดพ่นดูครับ มดจะตายในทันที ทุกท่านสังเกตง่ายๆ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านมากำจัดมดด้วยสูตรน้ำยาปลอดสารพิษง่ายๆ ที่เราทำขึ้นใช้ได้เอง ส่วนผสมน้ำเปล่าใส่กระป๋องป๊อกกี้ ตัวสำคัญก็คือน้ำส้มสายชู เราจะใส่ลงไปในกระป๋องป๊อกกี้ร่วมกับน้ำเปล่าเลยครับ ใส่ยิ่งเยอะยิ่งดี เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวที่สำคัญเช่นเดียวกันคือ น้ำยาล้างจานใส่ลงไปรวม ใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีเช่นเดียวกัน ปิดฝาเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้น้ำยาตัวนี้ในการกำจัดมดก่อนใช้เขย่าก่อน เราเห็นมดภายในบ้านของเรา ใช้น้ำยาตัวนี้ลองฉีดพ่นดูครับ มดจะตายในทันที ทุกท่านสังเกตง่ายๆ ท่านเห็นปลวกไหมครับ ปลวกพวกนี้นะครับ จะกัดกินไม้ภายในบ้านเรา น้ำยาสูตรนี้ก็กำจัดได้ ปลวกโดนเข้าไปตายทันทีเลยครับ ลองทำใช้กันดูได้ น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นได้เลยครับ เห็นไหมครับ ปลวกจะตายในทันทีเมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไป สูตรนี้นอกจากกำจัดมดได้แล้ว ยังกำจัดปลวกได้ทุกชนิด ปลวกตายเรียบ ง่ายไหมครับ กำจัดมดด้วยน้ำยาสูตรที่เราทำขึ้นใช้เอง ลองฉีดพ่นดูครับ เห็นมดไหมครับ มดจะตายในทันทีสังเกตได้ ง่ายๆ น้ำยาสูตรนี้ มดทุกชนิดจะตายด้วยน้ำยาตัวนี้ ทุกท่านลองทำใช้ดูได้ครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับ น้ำยาสูตรนี้ปลอดสารพิษจากน้ำส้มสายชู และน้ำยาล้างจานผสมด้วยน้ำเปล่า มดทุกชนิดตายทันที